มาไกลกล้องกับบุได้แล้ว
เย้โอ้ได้ละปลากระเดือด ไปถ้ำคุณบ่เนี่ย โอ้ โอ้ได้หลายเติบแล้วบ่เนี่ยเนาะ
พอแรงเลย
โอ้แบบนี้เนาะ ใช่ โอ้หลายเติบแล้ว ปลาน้อยๆนี่เนาะปลาซิวเนาะส่วนหลายเนาะ
โดย
ปลาซิว สาวผู้ไทยบ้านโพนเหล็ก มาเก็บหอย เบิ่งดู โอ้ได้หลายเติบเลยสาวผู้ไทยบ้านโพนเหล็กเนาะเพิ่นมาหาบน้ำเนาะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็ไล่ควายมาผูกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถือว่า เป็นเวลาช่วงบ่ายๆเนาะเดี๋ยวนี้ บ่าวต้อยสิพาท่านผู้ชมไปตามติดเบิ่งชีวิตของน้องๆเนาะว่าในมื้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ จากการสอบถามนี่ เพิ่นนี่จะออกไปหากินเนาะไปซ่อนปลาไปเก็บหอยแล้วก็ สิไปหาบน้ำแล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็สิอ่าเฮ็ดเวียกเรือนแล้วเนาะนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงท่านผู้ชม ถือว่าก็สิพยายามถ่ายทำวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านโพนเหล็กเมืองมหาไช ให้ท่านผู้ชมได้ รับเบิ่งรับชมกันเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะมีหลาย อี พี เนาะสำหรับบ้านนี้เพราะว่าเป็นบ้านใหญ่มีหลายกิจกรรม หลากหลายให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมจังใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้อยและทีมงานวิถีชนบทแน่นอนท่านผู้ชมไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลย สบายดีน้องๆ
โดยสบายดี
พาสิพากันไปไสนี่
พาไปซ่อนเก็บหอย
ซ่อนไปเก็บหอย
โดย
อันนี้น้องปิกับน้อง
ปลายฟ้า
ปลายฟ้า เปลี่ยนชื่อให้ฟ้าใส่ก็บ่มักเนาะ ปลายฟ้าเพิ่นว่าไปไปเก็บหอยบ่เนี่ย
โดย
เก็บหอยไปซ่อน ไป
เก็บหอยกับไปซ่อน
เก็บใส่เนี่ย
อยู่ทำเก๋
ทำเกียร์ ทำเกียร์น้ำน้ำน้ำไหลปะน้ำลึกปะ
น้ำ หลายอยู่แต่น้ำมันเป็นน้ำใส
โอ้เป็นน้ำใสอ่าเดี๋ยวทีมงานเฮาสิตามน้องๆเพิ่นไปเบิ่งว่าเพิ่นหาอยู่หากินจังไดเนาะท่านผู้ชม ไป
มาลูก
บ่อนใดเนี่ย ไปทางหน้าพกโอ้ เราจะไปเบิ่งบ่อนเพิ่นหากินท่านผู้ชม ส่วนน้องๆเพิ่นสิไป อ่าซ่อนปลาแล้วก็ไปเก็บหอย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเลย โอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนา โอ้เข้าเข้าทางนี้เลยบ่เนี่ย
แม่
โอ้ กระเจ้าก็สิตามหลังมาตึกกระดุ้งคือกันบ่
แม่เขามาติดกระดุมอยู่นี่แหละ
โอ้
ได้เราก็หลงลง
เราก็สิมาถ้ำนี้คือกันเนาะ โอ้ธรรมชาติงามเนาะท่านผู้ชม น้องๆเพิ่นมาหาปลา นี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่าเฮาก็ได้ยินแต่ชื่อว่าถ้ำเกียร์ถ้ำเกียร์ บ้านโพนเหล็กเนาะเดี๋ยวมื้อนี้จะได้เห็นนำกันแล้วเนาะว่าถ้ำเกียร์เป็นจั่งใด เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ จะเห็น เพิ่นมาหาปลาก็ถือโอกาส ตามเพิ่นมาเลย น่าจะจอดรถไว้แถวตามร่มไม้นี่เนาะ งัวก็ลุยน้ำ
พอได้ย่างหนูย่าง
อ๋อนี่บ่จุดนี้บ่เฮาสิลงน้ำ
โดย
โอ้ ถ่ายงัว <laughs> งัวมันคาบน้ำเนาะอันนี้ อันนี้บ่ทำเกียร์ฮะ สายห้วยมันเนาะ สายห้วยทำสายน้ำทำเกียร์ น้ำยังเพิ่นเอิ้น
น้ำห้วย น้ำถ้ำ
น้ำ น้ำถ้ำน้ำห้วยเกียร์
ถ้ำ
น้ำห้วยเกียร์ถ้ำเกียร์
พักเอากุ้งเสร็จแล้วกัน
เพิ่นสิมาเก็บหอยบ่เนี่ย
ตองกุ้งเรา เก็บหอยแล้วก็โซนป่าไปนำ
เก็บหอย หอยขมเนาะหอยขมบ่บ้านเจ้าเอิ้น
โดย โดย
เออบ้านอ้ายเอิ้นหอยจุ น้องปลายฟ้า กับน้องปิ จะไปถ้ำพุ่นบ่เนี่ย
เออ
โอ้
เธอเข้าไปดับปลาแบบข้าม
ไปผู้ใดเนาะเพิ่นสิไป ซ่อนอยู่ถ้ำผู้ใดเนี่ย ใต้กกไม้ไปเลยเนาะ ใต้กกไม้ข้ามไปเลย
เมื่อกี้ลองโซนมึงนี่ อีได้จากไรค่ะ ยักษ์หนีเด็ก
บ่มีดอกปิ่งน้ำไหล
กุ้งตัวขี้ตาเนี่ย มึงเฮ้ยยำมั่ว
โอ้ แต่แต่ละแต่ละมื้อก็มาซ่อนอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวไว้
ซ่อนอยู่ไส ซ่อนอยู่นี่บ่
ซ่อนตะลุมผู้ลอกขึ้นมา
โอ้ เก็บหอยดิซะ
เก็บหอยเก็บอยู่นี่เลย
เก็บอยู่นี่เลย น้องๆเป็นมา
เห็นโซน
ซ่อนเนาะ
นี่ นี่สี นี่ก็ได้มีเลย เดี๋ยวนี่ โอ้ของจะ
หึ <laughs> ได้บ่เนี่ยเราได้แล้วเนาะ
ได้แต่โอย
ได้แต่หอยบ่
ได้แต่โอย
เออเบิ่งเอามาให้เพิ่น
โอ้เลิกแท้
เดี๋ยวจะเอามาให้เพิ่นเบิ่งเด้อว่าหอยแนวใดเนาะ
ปลา
เด้ปลา
ปลาได้น้อย
โอ้ปลาน้อยๆนี่เนาะปลาซิวเนาะส่วนหลายเนาะ
โดย
ปลาซิว โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ก็ไปก็ไปจัก โอ้ยมันเลิกแค่นี้
อันนี้เป็นหานเพิ่นตึกกระดุงได้นี่เนาะ นั่งหานเพิ่นตึกกระดุง ขี้ต้มอย่างหลายเนาะ
อืมใส่ขี้
มันคือว่าแล้วน้ำแห้งไหมเนาะ
เออ
น้ำแห้งไหมมันขี้ต้มมันอย่างหลาย ใช้หอยแบบใด
โอ้ยสุกีตา
<laughs>
จับ
เอาไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นี่จะซ่า มาไกลกล้องกับสุ ได้แล้ว
เย้โอ้ได้ละปลากระเดือด ผู้ใดบ่อนซ่อนเพิ่นกับผู้เนาะ ถ้ำพุ่นเนาะท่านผู้ชมโอ้งามอีหลีเนาะบ่อนซ่อนเพิ่น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมบ่อนนี้เนาะ ยามฝนก็มาซ่อนปลา
แม่อย่างวันเยอะแยะจังเลย
ตึกจากบ้านแล้วนี่
ส่งป้า
สิไปทางไหนบัดนี้ ไปตึกทางไหนบัดนี้
ตะลุมหรือว่าเดี๋ยว
อ๋อ โอ้งามอยู่ถ้ำนี่เนาะเข้าไปทางในเลิกบ่เนี่ย
เลิก เลิกกับเลิกขนาดยังพอยังความกับมันละสิตื่นเช้าตื่นเช้า
โอ้ โอ้แล้วก็
แต่ว่ามีก็เก็บเงิน เอาไปซื้อเลย
แต่มันสิเป็นห้วยแบบนี้ไปตลอดเลยเนาะ
แม่ จุดฮอดโข
โอ้บ่อนเฮาข้ามมาพุ่นเนาะ
แม่นเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ได้อยู่เนาะ แต่ว่าก็อยู่ดนแน่นอยนึงหั้นแหล้วเนาะ
ไหน
เพื่อสิได้พอมกอะ เพื่อจะได้ถ้วยหนึ่ง <laughs> อยู่ดนนะ
ไอ้เราแค่
โอ้หอยหลายเนาะอยู่นี่เนาะ เราทำส้มเถอะว่าน้องๆเพิ่นมาแวะเก็บหอยขม หรือว่าหอยจูบเนาะ โอ้หลายเลย
มาเรื่องสี่
มันเป็นเป็นหน่วยเต็มหมดบ่เนี่ย
อืม
อืม เรามาเก็บเอาตามตามแคมทางนี่ผัดหลายเนาะ อยู่ อยู่ในถ้ำแท้ผัดบ่มี โอ้ นี่ท่านผู้ชม แต่แคมนี้เต็มแต่หอยเบิดเลยนะเนาะ หน่วยดำๆนี่ เนาะ เออนี่แหละเนาะความอุดมสมบูรณ์ของ บ้านเมืองเรา ไปทางใดก็มีแต่แนวกิน อยากกินเห็ดกินหน่อไม้ก็เข้าป่าเนาะ อยากกินหอยอยู่แคมทางนี่ ไม่ได้ไปใส่ไก่ <laughs> ปลาก็มีบุอึดบ้านนี่เนาะ ยามนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดหลายได้เนาะยามนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดก็หลายยามนี้ สาวผู้ไทยบ้านโพนเหล็ก มาเก็บหอย มาเก็บหอยจูบ หอยขมบ้านเพิ่นก็เอิ้นหอยขมคือฝั่งไทยเลยเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นก็เอิ้นหอยขมคือกัน แต่ทางบ้านบ่าวต้อยนี่เอิ้นหอยจูบเพราะว่าเวลากินได้จูบเอาเนาะ
แล้ว
<laughs> หลายเนาะอยู่แคมทางโอ้ สำบายบ่ย้านปิงอีกเนาะอยู่นี่เนาะ ย้านคือกันบ่ปิง
ยานคือกัน เพราะว่ามีคือเดียว
<laughs> อ๋อ การหากิวหากินเนาะ อาศัยหากินตามธรรมชาติไปนี่เนาะท่านผู้ชม โอ้ได้หลายเติบแล้วบ่นี่เนาะ
พอแรงเลย
พอต้มแล้วบ่เนี่ย พอต้มแล้วเนาะ โอ้ใส่เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ได้หลายเติบแล้วใส่เนาะใส่น้ำมือหามาเพิ่นเบิ่งดูมันเป็นไปได้หอย โอ้แบบนี้เนาะ ใส่ โอ้หลายเติบแล้วใกล้สิพอแรงแล้ว เก็บไปตามบุงตามนี้แล้วเนาะ
โดย
สิพากันกลับแล้วบ่นี่เนาะ
โดยสิกลับแล้วได้แล้ว
ฮะสิพากันกลับ ได้หลายเติบบ่โอ้ได้หลายเติบไอ้น้องปลายฟ้ากับน้องปิเนาะเพิ่นมาเก็บหอยแล้วมาซ่อนปลา
โดย ปลาก็ได้
ปลาก็ได้เหนื่อยพอแรงแล้วบ่ใส่หอยแล้วมาเบิ่งดู
โอ้ย
โอ้ได้ถ้วยหนึงใส่นี่ครับกระปูพร้อมเนาะเอาเอาไปเฮ็ดเฮ็ดอะไรกินเอามื้อนี้
เมื่อต้มแล้วก็แกง
โอ้กันบางเทื่อก็ต้มจ้ำแจ่วบางเทื่อก็แกงบ่
โดย
สองอย่างนี้เลยเนาะหอย <laughs> เมนูหอยจูบต้มกับแกงเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมนี่ได้เวลาน้องๆเพิ่นกลับบ้านเลยไปกลับบ้านตามติดชีวิตหนึ่งมื้อเนาะสาวลาวในชนบทหนึ่งมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะหลากหลายทั้งหาอยู่หากินทั้งสิหาบน้ำอีกจังหน่อยนะเนาะ
โดย
ไปตัดภาพไปเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านแล้วน้องๆเมื่อแล้วเนาะนี่เฮาทีมงานเฮาตามน้องๆเพิ่นมาหาบน้ำเนาะเพิ่นสิมาหาบน้ำเมื่อไว้ใช้อยู่เฮือนชาวบ้านโพนเหล็กเมืองมหาชัยเพิ่นว่ามาหาบน้ำอันนี้น้ำเป็นน้ำดินเพิ่นต่อลงมาจากเทิงผาเนาะน้องๆเพิ่นสิมาหาบน้องปีกับน้องปลายฟ้าอ้าววันนี้น้องๆโอ้โหแต่สินักขนาดเนาะมาหาบทุกมื้อบ่เนาะ
โดยมาหาทุกมื้อ
ทุกเช้าทุกแลงเนาะมาหาบน้ำอ่าสาวผู้ไทยบ้านโพนเหล็กเนาะเพิ่นมาหาบน้ำเนาะท่านผู้ชมอ๋อที่บ่ทางไปคันให้เฮาหาบแล้วยันบ่เหลืออยู่น้ำโอ้บ่เหียเลยเนาะมืออาชีพมืออาชีพขนาดเนาะ
โดย น้ำโมติฟเด้
หาบน้ำบ่เหียเลย โดยโดยโอ้หาบน้ำแล้วก็มาเฮ็ดกินต่อเนาะ
โดย
<laughs> เฮ็ดกินนึ่งข้าวเฮ็ดกินต่ออีก
อืม
เพิ่นคือมาดูมั่นขยันเพียรแท้ปานนั้นยังบ่ได้ผัวนำหมู่เนาะไปไปใช้มื้ออื่นเกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวข้าวนำหมู่
ไปซอยหมู่บ่
โดย
อ๋อบัดบัดหมู่แล้วให้หมู่ไปซอยบ่
โดย
ก็เพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวซอยหมู่เนาะมื้อนี้บัดหมู่แล้วแหละให้หมู่มาซอยบัดนี้นะแบบเอาง่ายๆคือแลกเปลี่ยนแรงงานเนาะ
โดย
แลกเปลี่ยนแรงงานกันนึ่งข้าวปิ้งปลาเนาะท่านผู้ชมเวลาค่อยค่ำลงแลงเนาะนี่พ่อเพิ่นก็ไล่ควายมาผูกทำศพอ่าควายเพิ่นหลายขนาดเนาะอืมควายจักตัวนี่พ่อจักตัวอ่ะสิบเอ็ดตัวโอ้อ่าควายสิบเอ็ดตัวเนาะเพิ่นว่าเนาะโดยเอามือผูกอยู่เรือนพุ่นบ่เนี่ยโอ้ผูกอยู่เรือนของมือเนาะ